พรุ่งนี้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เห็นมีข่าวมาตั้งแต่วันจันทร์ว่ากกตจะส่งเรื่องไอทีวีให้ศาลรัฐธรรมนูญ วันจันทร์ไม่ส่งคิดว่านี่รอหลังโหวตแล้วนะคะ ปรากฏวันนี้ส่งเฉยเลยค่ะพี่
ก็ส่งวันนี้เลยนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเขาประชุมบ่ายนะกกตก็รีบร้อนมากส่งเรื่องหุ้นคุณทิมพิธาเนี่ยนะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเกิดรับเรื่องไว้ว่าจะวินิจฉัยจะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กกตก็ไม่ลืมที่จะเขียนหมายเหตุไปด้วยว่าขอให้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ คนเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมกกตเนี่ยเร่งร้อนเหลือเกินนะครับและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีรูปแบบการรับของเขานะครับว่าเขารับมาเสร็จแล้วเขาต้องตรวจสอบเอกสารก่อนนะครับต้องตรวจสอบก่อนว่าคำร้องถูกต้องไหมและคำร้องก็เยอะแยะหมดเลยแล้วอยู่จะให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับไปพิจารณาเลยเนี่ยมันมีกระบวนการอยู่นะแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไปพิจารณาเนี่ยก็แสดงว่าสคริปต์มันเขียนไว้แล้วสิครับ
อ๋อเหรอ
ใครไปรู้ฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะโหวตนายกอยู่แล้ว
พรุ่งนี้โหวตนายกแล้วฮะทำไมเร่งร้อนอะไรกันนักหนา
แล้วถ้าอย่างเงี้ยวันนี้ส่งเรื่องพรุ่งนี้โหวตนายกจะมีผลต่อการโหวตพรุ่งนี้ไหม
อร่อยสวเลยครับสวก็บอกว่าก็นี่ไง
เป็นเหตุผล
เป็นเหตุผลให้สวเนี่ยรอดตายเลยนะที่จะไม่โหวตคุณพิธาเป็นนายกในวันพรุ่งนี้เพราะว่าคนมีคดีอยู่ยังค้างอยู่ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องรอให้ศาลวินิจฉัยก่อนสิ
ถึงแม้จะบอกว่าการยุติการทำหน้าที่สสไม่มีผลต่อการเป็นแคนดิเดตนายกนะ
ถูกต้องครับ คุณทิมพิธาเนี่ยพรุ่งนี้นะฮะถ้าว่าศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวรับไว้วินิจฉัยแล้วบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พรุ่งนี้ยังเข้าไปเลือกโหวตนายกได้แต่สวจะมีเหตุผลนี้อ้างทันทีว่านี่เห็นไหมที่เขาไม่โหวตกันเนี่ยก็เพราะอย่างนี้ไงครับคุณคงจำได้นะฮะวันนี้ก้าวไกลเนี่ยเขาทำหนังสือค้านไปถึงกกตว่ากกตในเสี่ยงจะติดคุกกันทั้งหมดนะฮะผิดมาตรา157นะฮะ ทำผิดขั้นตอนของตัวเองฮะ
ไม่เรียกคุณทิมพิธาเข้าไปชี้แจงเลย
ไม่จะต้องสอบสวนสืบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาแล้วก็เรียกไปไต่สวนก่อนจะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญนะ
ซึ่งอันนี้ยังไม่มีเลย
ไม่มีฮะข้ามขั้นตอนไปเลยครับแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญทันทีนะครับและให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยบ่ายวันนี้นะฮะหรือเย็นวันนี้เลยนะครับเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้โหวตนายกเฉยเลยนะครับ
แล้วถ้าเกิด157แล้วกกตจะเป็นยังไงชุดนี้กกตถ้าเกิดมีการยื่นเรื่อง157ไป
ก็นู่นเลยฮะก็ไปเป็นรุ่นน้องชูวิทย์เลยนะก็เข้าไปในคุกนู่นนะครับก็เข้าไปซ้ำรอยกกตชุดเดิมสมัยวาสนาเพิ่มลาภนะครับ
ถ้าผิด157
ถ้าผิด157นะฮะนั่นนะฮะเขาก็บอกว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วมันส่งผลเสียให้เขาสิครับเพราะเขาเป็นแคนดิเดตนายกนะเขาเป็นตัวแทนของเสียง14ล้านเสียงนะแล้วคุณขัดขวางกระบวนการเสียเองเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหลุ้นกันยาวฮะงานนี้
นอกเหนือจากลุ้นนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้เรื่องนี้ด้วยนะคะตามกันต่อด้วยเหมือนกันติดตามติ่งข่าวไว้นะคะช่อง Workpoint หมายเลข23มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:45 น.แล้ววันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน 9:00 น.ด้วยนะคะ